เดี๋ยวนะพาเขาไปเช็ดพื้นก่อน ทางนี้เลยค่ะ ไล่แต่นู่นถึงนู่นเลยแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วเนี่ยดูท่าทางแล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ชม
เดี๋ยวหาอะไรมา มารองมันให้มารองเพราะน้ำมันหยดอยู่ตรงนั้นไม่งั้นเนี่ยต้อง
ไลฟ์สดกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งในวันนี้วันที่
พูดไปไหมล่ะ
หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไม่เป็นไร ก็นั่นเดี๋ยวน้ำขึ้น
จากการรับแสงแรกไป เมื่อเชาใส่บาตรกัน
แต่ไม่เป็นไร้ยังไง เดี๋ยวไม่ยังไง เดี๋ยวหาอะไร
ชื่นมื่นนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ร่วงทั้งวันแหละ
พระ สงฆ์จำนวน สามสิบสอง รูปมารับบาตรแล้วก็เป็นการเริ่มกิจกรรม ภายในบ้านภูเขาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
เมื่อสักครู่ที่แรกเรา ไปเรียนรู้ฮวงจุ้ยเคหสถานกันกับป๋ารอนที่บ้านตัวอย่างบ้านฮวงจุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านบัวและตอนนี้เราก็มาอยู่ ห้องทองคำขึ้นชื่อว่ารวยมากๆนะคะโดยคุณก้อยนะวันนี้ใส่ ผ้าสิ้น ทอจากทอง
ดิ้นทองเหมือนกัน
ให้เข้ากันกับห้องนี้เลยทีเดียว
กลัวกลัวสู้แสงไม่ไหวนะคะ
อ่า
กลัวสู้แสงความอลังการมลังมาเลืองที่นี่ไม่ไหวชอบชอบคำนี้จังเลยเพราะว่า
ค่ะ อ่าแม่ แม่หญิงวันนี้งาม งามอลาอลามมาก เหมาะสมกับการบรรยาย
ค่ะ
ภายในห้องนี้มากค่ะ
ค่ะคือห้องทองคำเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ซีรีส์จากห้องทองคำ ถ้าสิ้นสุดจากห้องทองคำแล้วก็ควรจะลงไปเดินที่ถ้ำกาลเวลาด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวเซฟที่ล็อกเก็บไว้ใต้ดินเก็บสมบัติไว้ใต้ดินเรามารับความมั่งคั่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บล็อกไว้ด้วยนะคะ ก็ส่วนห้องทองคำนี้นะคะเป็นห้องที่ถือว่าท่านอาจารย์เนี่ย ท่านอาจารย์และคุณหมอเนี่ยคือใช้เวลา หลายสิบปีนะคะเกือบทั้งชีวิตแหละเพื่อที่จะสะสมของต่างๆเหล่านี้นะคะ
อืม ค่ะ
หลายชิ้นเป็นชิ้นที่ ท่านอาจารย์สะสมมานานแล้วอีกหลายชิ้นนะคะเป็นงานฝีมือซึ่ง
ครูช่างศิลป์นะ
ได้มาจากการสร้างสรรค์จากศิลปินแห่งชาติหรือว่าจากช่างศิลป์แผ่นดิน ซึ่งหายากดูมากๆซึ่งหาดูยากมากๆนะคะแล้วก็บางชิ้นเนี่ยใช้เวลาสร้างเป็นปีเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ก็ได้มาไม่ง่าย ท่านอาจารย์ก็อยากจะ มีห้องนี้ไว้เพื่อที่จะเป็นให้รับพลังด้วยแล้วก็เป็นมรดกแก่ทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่ดูแล้วอย่าลืมเดินไปถ้ำกาลเวลาด้วยนะคะค่ะ ค่อยๆดูแล้วก็รับพลังกันไปนะคะ คุณตาโตก็จะชมบางชิ้นที่
ใช่ใช่เอาที่คุณก้อยคิดว่า
ท่าน อาจารย์กับ ชอบใช่ไหม
ชอบหรืออะไรที่คิดว่าท่านอาจารย์คือสำหรับท่านอาจารย์น่ะ
คือ
พิเศษทุกชิ้นอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ว่ามุมไหนที่คุณก้อยคิดว่าคุณก้อย
มากที่สุดใช่ไหมล่ะอ่า
อยากจะ เออเอออยากอยากอยากจะให้ทางบ้านได้ชมไปพร้อมๆกัน
ได้ค่ะ ค่ะ เอาล่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวถ้าใครนะคะ เดินออกไปแล้ว จบจากที่นี่แล้วอย่าลืมเดินผ่านถ้ำกาลเวลานะคะ เพราะถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเซฟล็อกสมบัติให้เรานะคะ ไปรับพลังการล็อกซับไว้ที่ถ้ำกาลเวลา แล้วก็เดินขึ้นไป แล้วก็จะมี station ที่ มีรถรับอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ มา เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันชอบชุดที่เป็น หอยสังแล้วก็ชอบชุดเสือ
อ่า
ชี้ไปชี้มานี่อาจจะครบทุกทุกอันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับแขกชุดใหม่มาแป๊บหนึ่งนะคะคุณค่ะ
ได้ค่ะได้
เอาล่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสิบท่านต่อไปค่ะ
ที่คุณก้อยบอกว่าชอบชุดนี้นะคะเราลองมาโฟกัสกัน
นี่เข้าแถวมาไม่ได้แซงคิวนะ
ใกล้ๆดูถึงรายละเอียด สร้อยคอทองคำ ที่ทำจากสังเรียกว่าสร้อยสังทรงเครื่องทองคำนะคะ
จะมาเรียกใหม่นะ
อันนี้ท่านอาจารย์สะสมไว้แล้วก็มีคำบรรยายค่ะ ให้เราได้รู้ว่า
เลือกข้างในก่อนก็ได้นะคะค่อยวนมาดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะ
เป็นผลงานของอาจารย์นิพนธ์ ยอดคำปันนะคะเป็นช่างทองหลวง
ขอแค่ไม่ถ่ายรูปนะคะ ค่อยๆใช้เวลาได้ ห้องแค่นี้แต่คุณตาโตหายไป
ประจำพระรา
ขอโทษค่ะ
ประจำ สำนักพระราชวังดิฉันกำลังจะมาเชียร์ว่าที่คุณชอบเนี่ยสร้อย่
ประจำ อยู่ค่ะ ใช ใช่
ชุดหอยสัง
คือคุณคะ มีเงินอย่างเดียวก็ใช่ว่าจะใส่ได้นะคะ ชุดนี้
อืม
คือ ดูซะก่อนว่า ครูช่างศิลป์ เนี่ยไม่ใช่ว่าท่านจะ รับทำหรือว่าหอยสังจะมีตลอดเวลา งานหนึ่งชิ้นเนี่ยบางครั้งใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีซะด้วยซ้ำนะคะ
อืม คือจะต้องบรรจงคัด
ถูกต้อง
ทั้งตัวหอยสังเองนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
กับงานฝีมือที่ประณีตบรรจง
ค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งที่ดิฉันชอบมากๆเลยเนี่ยคือชิ้นที่เป็น งานที่ เอ่อเรียกว่าแหวนกล
อ๋อ
แหวนกลนะคะเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเคยเห็นแหวนกลเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเข้าใจไหมว่าแหวนกลนั้นมันคือแค่งอไปงอมานิดหน่อยเองอะแล้วพอพูดถึงแหวนกลเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันสามารถทำได้สลับซับซ้อน
ถูก
คือสามารถสร้างสรรค์ออกมาได้สลับซับซ้อนขนาดนี้นะคะ ไปดูซิว่า งามขนาดไหนนะคะ ชิ้นนี้คือชิ้นที่อ่ะเดี๋ยวก่อนไหนๆเดินผ่านมาแล้วนะคะนี่คือ อาจารย์นิพนธ์ซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์นิพนธ์นะแล้วก็ ดีมากที่ คุณหมอเนี่ยเขียนข้อมูลไว้ให้ด้วยนะคะ
คือชิ้น
คือชิ้นที่ใช่ค่ะอาจารย์นิพนธ์คือผู้ที่ทำสร้อยหอยสังนั่นแหละนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เอง
อืม
พอดิฉันไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วก็คือขอโฟกัสนะคะ
ค่ะ
ให้ทางบ้านได้เห็นกันชัดๆคือเพราะว่าห้องนี้
เชิญเลย
ถ้าไม่ใช่แขกของทางรีสอร์ทหรือมีการนำชมโดยเจ้าหน้าที่เช่นพี่รอนในกิจกรรม
พิเศษ อืม ก็ ค่ะ
ฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยก็คือใครที่จะเข้ามาเดิน walk walk in เข้ามาเนี่ยไม่ไม่สามารถทำได้
ใช่
อ่าฮะ
ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยว โฟกัส อ่ะเท่าที่ทำได้นะ
คือ จะเห็นว่างานฝีมือละเอียดมากนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วดูทับซวงเนี่ยคือสีนี้เนี่ยจริงๆแล้ว
อ่าอ่า
ลักษณะเหมือนคุณคุณเห็นเนาะคล้ายๆเครื่องทองโบราณจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ดูดูเก่าแบบโบราณเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาไม่ได้มาขัดให้มันเหลืองอลามอะไรขนาดนั้นแต่เขาจะลงแดง
นี่ถ้าจำไม่ผิด คุณหมอใส่แค่ครั้งเองครั้งเดียวเองมั้งครั้งสองครั้งหรือหรือไม่ได้ใส่เลยก็ไม่รู้แหละ
ใช่ อืม สีของทองสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้
ใช่ออกแดงๆ
อือหือ
นะคะออกแดงๆ
ค่ะ
ค่ะ เอาล่ะต่อไป
มา
ครูสมสมัยจากสุโขทัย ขอโทษนะคะ คือคุณหมอกับท่านอาจารย์นี่ก็ดันด้นนะคะรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนเนี่ยจะต้องไปตามหาถึงที่ไปสั่งถึงที่ไปเจอตัวไปเห็นผลงานแล้วก็ไป
ค่ะ
ถอยของมา
ติดต่อนะ ถอย ไม่รู้จะใช้คำไหนเลยนะคือไปถอย
ใช่ใช้คำว่าถอยของ
ไปขอติดต่อนะว่าจะนำมา
ใช่ คุยไปก่อนนะ
เป็นของสะสม
ไปเชิญคนก่อน
ซึ่งมีค่าไว้สำหรับให้
เดี๋ยวก็ต้องเช็ด
ตัวลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เองเนี่ยแหละได้มาศึกษา
ค่ะ
ได้มาเห็นถึงรายละเอียด
เลี้ยวไปทางนี้ค่ะน้องขาเข้าห้องแล้วก็เลี้ยวไป เลี้ยวขวาไปนะคะ
ที่เห็นอยู่ด้านนี้ค่ะเป็นปิ่นปักผม
สิบคนพอนะ
ทองคำนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
หรือกระทั่งกำไลพิรอดทองคำ
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นี้รายละเอียดนะ ความสวยงาม
ทุกท่านคะเดี๋ยวขอความร่วมมือ
นี่ค่ะ เวลาที่เห็นใกล้ๆแล้วเนี่ย โดยช่าง ศิลปินนะคะครูที่ทำการแกะสลักในอันนี้เป็น เป็นผลงานของครูสมสมัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เกี่ยวกับข้อกำหนดกฎหมายของ เขาได้มีมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในสถานที่ที่เรา ธรรมชาติของกาลเวลา เพื่อเป็นพลัง
นี่เป็นเครื่องประดับก็คือสร้อยที่เป็นทับทิมนะคะ รวมถึงชุดตุ้มหู
ว่าน้ำจะไหลลงไปที่นะคะน้ำจะไหลลงไปในนั้นนะคะเท่ากับว่า ไปไหนก็จะกลายเป็นทรัพย์สมบัติของเราส่วนหนึ่งในนั้นนะคะสามารถของที่ต่างๆได้เพราะฉะนั้น อยาก ไปรับ
ซึ่งถ้าได้เข้ามาชมนะ
พลัง เวลา เดินผ่านทะลุไปถึงไดโนเสาร์
จะ ต้องบอกเลยค่ะว่า สวยงาม ตะการตา
เวียนออกมานะคะเพราะไม่อยากจะให้ข้างใน
อ๋อนี่เป็น อัญมณีเป็นหินรูธรรมชาติเป็นหินแม่น้ำนะคะ ที่ กลมดิกโดย มีน้ำไหลผ่านนะตรงกลางก็ทำให้เกิดรูได้ขนาดนี้ ถูกเรียกว่าหินโดนัทนะคะ ไม่ได้ทำ จากมือของมนุษย์นะคะแต่เกิดขึ้นเองจาก ธรรมชาติสรรสร้าง และเราก็เชื่อกันในทางฮวงจุ้ยว่า หินรูเนี่ยเก็บซึมซับเอาพลัง สายน้ำพลังแห่งความมั่งคั่ง กว่าที่จะเกิดเป็นรูได้ขนาดนี้นะคะจะเกิด จากการ ไหลเซาะนะคะไหลผ่านของน้ำ จากรูเล็กๆนะคะไหลผ่านไป ไม่รู้จะกี่พันปีค่ะจนเกิดกลายเป็นรูแบบนี้แล้วโดยรอบข้างเองนะคะน้ำก็ไหลผ่านจนกระทั่งตัวหินเองเนี่ยกลมมนแถมมีรูด้วย ซึ่งท่านอาจารย์ก็ นำมา ประดับตกแต่ง ไว้ที่ห้องทองคำนี้ อย่างลงตัว ร่วมกันกับ ชุดทองคำทั้งสร้อยแหวนเงินทอง
เอาเดินข้ามคุณโตโตไปเลย
ค่ะ
เออ คุณ ชิ้นนี้ไงที่ดิฉันชอบมาก ชิ้นนี้ เพราะว่าชิ้นนี้ ชิ้นนี้วิธีการแกะเนี่ย คือจริงๆแล้วเป็นก้อนเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วสังเกตดูว่าเขาก็จะแกะ คือผ่าออกมา แล้วใช้ส่วนหนึ่งเนี่ย แกะมาเป็นโซ่
อ่านี่โซ่ก็คืออัญมณีคือตัวของของหิน
เป็นชิ้นเดียวกันจริงๆแล้ว เดิมเนี่ยเป็นก้อนเดียวนะคะแต่ศิลปินเนี่ยผ่าออกมาแล้วก็ทำให้เอาของเขาส่วนหนึ่งมาแล้วก็ทำให้เป็นโซ่แบบนี้
ค่ะค่ะ อ่าฮะ อือฮึ
อืม นี่คือ นอกจากเป็นงานฝีมือขั้นเทพแล้วเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงความที่ไม่พรากจากกันด้วยนะคะเป็นเคล็ดเพื่อความรักได้ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็สัญลักษณ์ดอกไม้ที่เขาใช้เนี่ยเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกท้อนะ
ค่ะ
ที่เราใช้สำหรับเคล็ดความรัก
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องความรักมีโซ่คล้องกันไว้
อืมนั่นแหละ คล้องกันไว้ไม่พรากจากกันเป็นชิ้นเดียวกัน
ระหว่างต้นนี้
ค่ะ
กับต้นนู้น แล้วตรงนี้เนี่ยเหมือนจะอยู่ในแจกัน
ฮะ
อยู่ใน
ใช่
รูปลักษณะของคล้ายๆไหไห
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าความแพงก็อยู่ที่โซ่นี่แหละ <laughs> โซ่ขาดก็หมดกันถึงบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยคือแบบ
โอ้
นะอืม
อืม ค่ะ
เอาล่ะ นี่นี่แหละชิ้นสำคัญที่ดิฉันบอก
แหวนกลของคุณ
แหวนกลของดิฉัน <laughs> แต่ไม่ได้ใส่ <laughs> อ่ะนี่คุณดู แหวนกลธรรมดา แค่งองอใช่ไหมโปรดดูค่ะนี่กุ้ง นั่นดอกไม้ นี่เต่า นี่ปู ปูปู และปลา แล้วขอโทษ หนวดกุ้งขากุ้งขยับได้นะหัวเต่าขยับได้ ตาปูเนี่ยขยับได้สั่นได้หมด แล้วคือมีแพทเทิร์นมาให้ด้วยว่าถอดยังไง แต่กล้าถอดไหมจะกล้าถอดไหม
ไม่กล้าค่ะนี่ไง
ไม่กล้าค่ะไม่มีใครกล้าถอด
คุณดูตามรูปไปแล้วกันนะคะว่าเขา
ดูนะอ่า
เขาเรียกว่าแยกร่างออกมาได้ หนึ่งแหวนเนี่ย หนึ่งวงเนี่ยนะคะ สามารถแยกออกมาได้ เท่าที่ตาโตเห็นแล้วก็สี่ชิ้นนะ แล้วก็ประกอบรวมร่างเข้าไป เป็นหนึ่งชิ้น อันนี้ก็คือ ฝีมือ ของครูมนทาค่ะ ทางคุณหมอ ไปรับมานะคะ เป็น ครูศิลปิน
เดินเลยไปก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวค่อยวนกลับมาใหม่
อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
เดินเลยไปก่อนก็ได้ถ้าเพื่อนยังติดอยู่
น่าจะเป็น น่าจะเป็นครูท่านเดียวนะที่ทำแหวนกลใช่ไหมคะ
เป็นใช่ค่ะถูกต้องแล้ว
อ่า
คุณยายอายุมากแล้วไง เจ็ดวงสองปี
อ่า
เจ็ดวงสองปี
อืม
อ่ะโอเค
ก็ ไลฟ์ให้ดูว่าวันนี้กิจกรรมภายใน
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ห้องทองคำ
อืม
อ่า ทำให้ ผู้ที่มาร่วมพิธีนะ ตั้งแต่อาบน้ำมนต์
ใช่ค่ะ
รับส่งแสงสุดท้าย รับแสงแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมาย
ถูกต้องคือท่านอาจารย์อยากจะให้ วันนี้วันขึ้นปีใหม่นะคะทุกคนมีโอกาสได้รับพลังของความเป็นมงคลความร่ำรวยมั่งคั่ง ความสามารถในการเก็บทรัพย์สะสมมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะในขณะเดียวกันเนี่ย
ดิฉันต้องถ่ายให้เห็นผ้าสิ้นคุณไง อ่า
แล้วก็ยังเปิดห้องของขลังให้ด้วยบ้านอัญมณีก็ด้วยนะคะซึ่งของสะสมในแต่ละที่ของท่านอาจารย์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วไปดูอย่าลืมจบจากที่นี่เดินผ่านถ้ำกาลเวลาแล้วก็ไปห้องของขลังไปห้องอัญมณี เป็นเรื่องสุดท้ายนะคะในเส้นทางวันนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า ซึ่งเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคุณจะไปต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นไลฟ์ในช่วงต่อไปให้ทางบ้านได้ติดตามชมกัน
ค่ะ โอเค
วันนี้ขอบคุณคุณก้อยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น วันนี้สวัสดีค่ะ